พี่น้อง กินข้าวนะคะ ข้าวหยังพี่น้อง ข้าวตอน ข้าวตอน ข้าวเที่ยง ข้าวตอน ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง ข้าวตอน ลำก่อ โอ้ย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า ร้อน อร่อยไหม ฮะ ฮะ อร่อยไหม เออ วันนี้ผิวนิ่มเนี่ย ทาครีมแล้วผิวนิ่ม มื้อแลงกินข้าวกับหยังมื้อแลง เอ๊ะ ใครเนี่ย ใครเนี่ย นั่งกินข้าวอยู่เนี่ย
ใครมายืนนั่นน่ะ
ใครน่ะ บ่ฮู้จักกะ คนดูแลยายบ่ฮู้จักกะเนี่ย เออ นั่นน่ะ
มันเกิด ไอ้เกิดประเด็นเลย
เมื่อวานนี้ ของคลิปเมื่อวานนี้
เออ เนาะ
ไม่ได้คลิปวันนี้
ขาไปเด็ก
หมออ้อยจะมาหาอีกวันไหนน่ะ หืม หืม
ไหน
ยายอะ หมออ้อยจะมาอีกวันไหน วันหมออ้อยมาหาอะ
ก็ไปมา ไปก็ แม่งนเนี่ย
ไหน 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 อย่าเอาไม้ก่อน ไม้ไปไว้ไหน ไม้บ่มี เดี๋ยว เดี๋ยวหาไม้ก่อน เอาไม้ที่วางไว้ไหนอะ ไม้ตีไปไว้ไหน เดี๋ยว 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 ไปไหน ไปไหน ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ตอนนี้กี่โมงละ สักบ่ายโมง สระผม โอ้ จะบ่ายโมงแล้วเนี่ย อีกสักกำก่อน สระผม
เข้ามา เข้ามา
เข้าแล้ว มันโทรศัพท์ลูกไผหลานไผบ่ฮู้ ลูกไผบ่ฮู้ มอกหำเหลี่ยมเนี่ย หำเหลี่ยมเป็นยังไง หำเหลี่ยม 13 14 ปี
เข้ามา
เขาแหละ
เข้ามา
แม่นกลับรถ ลูกไปก็บ่ฮู้นะ ไปแล้ว ไปแล้ว
พี่ขอเข้าไปก็รักได้
พูน ไป เจ้าหมูลูกลุงส่งก้า หลานลุงส่งก้า มันจะไป มันเข้าบ้านผิด มันเลยมา
แต่มันเข้ามาได้ถาม ไผตายแต่อีอ่อม อีอ่อมมาอีก ไอ้จีนน่ะ ไอ้จีนเนี่ยมันเป็นโป้ ลูกไอ้ตีด
เออ พอมันเยี่ยมหยังน่ะ มันเยี่ยมหยังน่ะ
บ่ป้า
<laughs> มันยังมาคัด ฮะ เออ โตมันขึ้นนั่งกินข้าวอยู่พี้ อันนั้นมันไปอีโป๊ะหยังบ่เผา ฮะ คู่แฝดมันก็เนี่ย มันไปโป๊ะหยังบ่เผา และใส่เสื้อคนละสี ใส่เตี่ยวสีเดียวกัน <laughs> เตี่ยวสีเดียวกันมาแล้วเนี่ย ยาย นี่ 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 เพิ่นใส่เตี่ยวเนี่ย เตี่ยว เนี่ย
เป้าขึ้นเป้าดิบนี่แหละ
เออ